<coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ต้องทำเสียงหล่อได้เหรอก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแถลงการ พูดอย่างเป็นทางการเลยนะจริงๆคือจะมาบอกหลายๆท่านนะครับสำหรับFC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันที่ 9 เดือน 10 นะครับหรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยสรุปก็คือวันนี้นี่แหละนะครับผมจะมีการ live streaming นะครับ live streaming คืออะไรคือการถ่ายทอดสดก็คือเล่นแบบสดๆให้คุณผู้ชมดูนั่นเองผ่านช่อง Twitch TV นะครับ Twitch TV คืออะไร มันคือโปรแกรมนะครับไว้สำหรับ live stream โดยเฉพาะนะครับจะแตกต่างกับ YouTube ใช่ไหมที่เอาไว้อัพคลิปเฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาในไทยสดๆร้อนๆเลยเรียกได้ว่าเป็นใหม่ล่าสัตว์เลยทีเดียวนะครับผมก็เลยอยากเชิญชวนนะพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนเลยใครที่ว่างวันนี้นะครับประมาณ 1 ทุ่มครึ่งอย่าลืมมารับชมการถ่ายทอดสดกันได้นะครับที่ช่อง Twitch TV ของผมนั่นเองนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนเลยนะครับก็เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมเข้ามารอกันได้นะครับผมจะถอดกางเกงรอทุกท่านเลยนะ <laughs> สำหรับท่านใดนะครับที่ดู Twitch TV ไม่ได้นะครับเขาเรียกได้ว่าดูแล้วก็ตุกอะไรอย่างนี้นะครับก็คือ Twitch TV เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาในไทยใหม่ๆนะครับเซิร์ฟเวอร์อาจจะยังไม่เสถียรมากนะครับผมรู้แค่ว่าทางเน็ต TOT นะครับแล้วก็ T Broadband นะครับ 3BB ดูลื่นมากๆเลยนะครับส่วนเน็ต TrueMove นะหรือว่าเน็ตค่ายอื่นก็อาจจะยังกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปอัพใน YouTube ด้วยนั่นเองเอาละสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าหลายๆคนนะครับจะเข้ามาสนใจผมกันบ้างนะครับที่ช่อง Twitch TV นะครับนะก็ลองดูกันใครกระตุกก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่ดูได้ก็รบกวนด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันทุ่มครึ่งวันนี้